โอเคค่ะ มาถึงหัวข้อต่อไปนะคะ ซึ่งมันก็เป็นเนื้อหาที่มันสัมพันธ์กับ ตัวที่ครูให้ไว้เมื่อ สอง อี พี ที่แล้ว นั่นก็คือค่าของมุม ค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติของมุมต่างๆนะคะ แต่ใน อี พี นี้นะคะ จะให้พวกเราพิจารณาค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติของมุมต่างๆในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ เพราะเบื้องต้นนั้นแล้วครูก็ได้บอกพวกเราแล้วว่าการที่เราได้ศึกษาฟังก์ชันตรีโกณมิตินี้นะคะ เป็นการพิจารณาร่วมกับสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ดังนั้นสามเหลี่ยมมุมฉากที่เราควรจำสองรูปนี้นะคะ เห็นชัดเจนว่ารูปแรกนะคะ รูปแรก พวกเราพิจารณาช่วยกันนะคะ รูปแรกนี้นะคะ ลักษณะของรูปสามเหลี่ยมนี้ก็เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เห็นสัญลักษณ์ชัดเจนนะคะว่าเป็นมุมฉากจากตรงนี้ โอเคไหมคะ มุมฉาก เมื่อเราเมื่อมีมุมหนึ่งเป็นมุมฉากดูลักษณะแล้วนะคะ รูปสามเหลี่ยมนี้มีด้านนะคะ จะมีด้าน ด้านประกอบมุมฉาก มีขนาดเท่ากันก็คือด้านนี้นะคะ ดูด้านนี้ แล้วเมื่อด้านประกอบมุมฉากเท่ากันแน่นอนนะคะ มุม มุมสองมุมนี้ก็ย่อมมีขนาดเท่ากันเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อมีขนาดเท่ากันนะคะ สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตามทฤษฎีของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่ที่มีลักษณะดังกล่าวนี้นะคะ ที่มีลักษณะดังกล่าวนี้ มุมนะคะ มุมตัวนี้จะมีขนาดกี่องศาคะ ใครทราบ บางคนทราบนะคะ บางคนทราบ ตรงนี้มุมตรงนี้จะมีขนาด สี่สิบห้า องศา เพราะอะไรครับ ก่อนหน้านั้นครูเคยบอกพวกเราแล้วว่า สามเหลี่ยมมุมฉากนั้นมันมีมุมหนึ่งเป็นมุมฉาก ใช่ไหมคะ มีมุมหนึ่งเป็นมุมฉาก แน่นอนก็คือมุมนี้นะคะ แล้วทีนี้ครูบอกว่าด้านประกอบมุมฉากมันมีความยาวเท่ากันนะคะ เมื่อมีความยาวเท่ากันก็เลยทำให้มุมนะคะ มุมตรงนี้กับตรงนี้มีขนาดเท่ากันด้วยนะคะ พิจารณาได้อีกอย่างหนึ่งว่าสามเหลี่ยมนี้นอกจากเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแล้ว อาจจะเรียกได้ว่าเป็นสามเหลี่ยมอะไรคะ สามเหลี่ยมหน้าจั่ว โอเคไหมคะ เพราะมีมุมที่ฐานยาว เอ่อ มีขนาดเท่ากันนะคะ มุม สี่สิบห้า องศาที่ว่านี้นะคะ ให้พวกเราตรงนี้ครูจะไม่พูดถึงที่มาที่ไปของมันนะคะ เพราะว่าเสียเวลานะคะ แค่นี้พวกเราก็ต้องจำไปใช้มากอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นตรงนี้ครูก็จะให้ ถ้า ถ้าสมมุติด้านนี้เป็น หนึ่ง ด้านนี้ก็ต้องมีความยาวเป็น หนึ่ง เช่นเดียวกัน เมื่อเราทราบขนาดของด้านสองด้านนี้แล้วทำให้เราสามารถหาด้านที่เหลือได้ โดยใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสจริงไหมคะ โดยใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสก็คือ หนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งกำลังสองก็ต้องได้ด้านอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะคะ ในที่นี้ให้เป็น x แล้วกัน ก็คือ x กำลังสอง หนึ่งกำลังสองก็คือหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะคะ x กำลังสองเท่ากับสอง แสดงว่า x เท่ากับเท่าไหร่ ก็ใส่รากที่สองทั้งสองค่า ติดรากนะคะ นี่คือที่มา ดังนั้นรูปนี้พวกเราควรจำนะคะ รูปนี้พวกเราควรจำ โอเคไหมคะ โอเคเนาะ อ้าว ต่อไปนะคะ ต่อไป เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จำ เราก็จำอยู่ว่า เออ ให้ ให้ความสัมพันธ์ของความยาวของด้าน ของรูปสามเหลี่ยมที่มีมุม สี่สิบห้า องศาเป็นเยี่ยงนี้นะคะ ดังนั้นเราก็สามารถพิจารณาค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติได้เช่นเดียวกัน จากรูปนี้นะคะ ย้อนกลับไปตัวเดิมตัวแรกๆเลยใช่ไหมคะ ที่ครูอธิบายให้พวกเราฟัง นั่นก็หมายความว่า ไซน์สี่สิบห้า องศา มีค่าเท่าไหร่คะ ดูรูป ฮึ มันจะใส่นอถ้าเราพิจารณาที่มุม สี่สิบห้า องศา ไม่ว่าจะเป็นมุม มุมนี้ ไม่ว่าจะเป็นมุมนี้ หรือมุมนี้ ก็มีค่าเท่ากันนะคะ มีค่าเท่ากัน ดังนั้นถ้าบอกว่า ไซน์สี่สิบห้า องศา มันเกิดจากอะไรคะ ลืมหรือยัง ถ้าเราพิจารณาตรงด้านตรงเนี้ยนะคะ ตรงเนี้ยที่ครูใส่สัญลักษณ์นี้ แสดงว่าเราจะเรียกด้าน ด้านหนึ่ง ตรงนี้นี่ว่าอะไรคะ ข้าม เพราะมันอยู่ตรงข้ามมุม สี่สิบห้า องศา ด้านรูทสองเนี่ยว่าด้าน ฉาก ด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งเนี่ยที่อยู่ชิดกับมุม สี่สิบห้า องศาเรียกว่าด้านชิด เห็นไหมคะ ลืมหรือยังเอ่ย ลืมหรือยัง ดังนั้น ไซน์สี่สิบห้า องศาจึงมีค่าเป็น หนึ่ง ส่วนรูทสอง เห็นไหมคะ เหมือนที่เราพิจารณาเมื่อกี้เลยนะคะ จากตารางเมื่อกี้นะคะ หนึ่ง ส่วนรูทสองหรือรูทสองส่วนสองนั่นเองนะคะ รูทสองส่วนสองนั่นเอง เหมือนกันไหม เหมือนกันไหม เดี๋ยวย้อนกลับไปดูนะคะ เดี๋ยวหรือดูชิ้นงานที่ครูมอบหมายให้พวกเราไปเมื่อกี้ ก็ไม่รู้ว่าทำหรือยังนะคะ ก็คงยังไม่ทำนะคะ เพราะว่าครูก็ส่งคลิปมารัวๆเลยนะคะ ต่อไป คอส สี่สิบห้า องศานะคะ คอส สี่สิบห้า องศากับไซน์สี่สิบห้า องศามีค่าเท่ากันคือ หนึ่ง ส่วนรูทสองหรือรูทสองส่วนสองค่ะ โอเคไหมคะ ต่อไป แทน สี่สิบห้า องศา แทน สี่สิบห้า องศาคืออะไรคะ ข้ามชิด หนึ่งส่วนหนึ่ง ก็คือ หนึ่ง เห็นไหมคะ เราก็สามารถพิจารณาได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับฟังก์ชันตรีโกณมิตินะคะสำหรับฟังก์ชันตรีโกณมิติ โดยใช้สามเหลี่ยมมุมฉาก ต่อไป ฟังก์ชันที่เป็นส่วนกลับนะคะ ไซน์นะคะ ไซน์เป็นส่วนกลับของ โคเซกนะคะ โคเซก สี่สิบห้า องศา ในเมื่อไซน์ สี่สิบห้า องศาเป็นรูทสองส่วนสอง หรือ หนึ่งส่วนรูทสองนะคะ ดังนั้นโคเซก สี่สิบห้า องศาก็คือ รูทสอง โอเคไหมคะ นี่ ต่อไปก็เป็นเซก สี่สิบห้า องศา เซก สี่สิบห้า องศาก็มีค่าเท่ากัน สุดท้ายก็คอต สี่สิบห้า องศาก็มีค่าเป็น หนึ่ง เช่นเดียวกัน โอเคไหมคะ เนาะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ กรุณาทำความเข้าใจด้วยนะคะ ต่อไปรูปที่สอง รูปที่สอง รูปนี้นะคะ รูปที่สอง รูปที่สองดูรูปนี้แล้วนะคะ ครูก็จะ มันก็จะมีมุมฉากอยู่มุมหนึ่ง แล้วครูจะกำหนดให้มุมนี้มีขนาด สามสิบ องศา เมื่อมุมนี้มีขนาด สามสิบ องศา แสดงว่ามุมตรงนี้มีขนาดเท่าไหร่คะ หกสิบ องศาแน่นอนนะคะ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว ต่อไป ครูจะกำหนดให้ ด้านนี้มีขนาดยาว หนึ่ง หน่วยนะคะ ด้าน ด้านนี้มีขนาดยาว สอง หน่วยนะคะ สอง หน่วย ทีนี้ถามว่าอีกด้านที่เหลือจะยาวเท่าไหร่คะ ก็ใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสจะได้ว่า ถ้า ถ้ากำหนด ด้านที่ยาวที่สุดมาให้พร้อมกับด้านประกอบมุมฉากอีกด้านหนึ่งนะคะ เราจะนำด้านที่ยาวที่สุดลบด้านสั้นซึ่งเป็นด้านประกอบมุมฉาก แล้วก็หาด้านอีกด้านหนึ่ง ในที่นี้ครูใช้เป็น y นะคะ y y กำลังสอง ดังนั้นตรงนี้เราจะได้ สี่ลบหนึ่ง เท่ากับ y กำลังสอง สี่ลบหนึ่งได้ สาม y กำลังสอง เท่ากับ สาม ถอดรากของ y ก็เลยใส่รากที่สองทั้งสองข้าง ดังนั้นค่าของ y ก็มีค่าเป็น รูทสาม นะคะ ดังนั้นครูก็จะลบค่าตรงนี้ออกเขียน รูทสาม เข้าไป ย้อนคลิปดูที่มาที่ไปนะคะ ว่าเป็นมาอย่างไร ครูขออนุญาตลบตรงนี้ไป แล้วตัวนี้ก็คือสิ่งที่พวกเราควรจำนะคะ สิ่งนี้จากรูปที่สอง ก็เป็นขนาดของมุมพร้อมกับความยาวของด้านที่เรานำไปใช้ในการพิจารณา ค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติ นะคะ ไปอย่างรวดเร็วนะคะ ครูขอไปเร็วนิดหนึ่ง อ้าว ต่อไปถ้าครูจะในรูปเดียวกันมีทั้งมุม สามสิบ องศาแล้วก็ หกสิบ องศาจริงไหมคะ ดังนั้นถ้าครูพิจารณาที่ไซน์สามสิบ องศา ไปเร็วนะคะ ไซน์สามสิบ องศา ถ้าเราพิจารณาที่ด้านที่ที่มุม สามสิบ องศา เราก็จะเรียกด้านนี้ว่าข้าม ฉาก ชิด จริงไหมคะ ไซน์ข้ามฉากก็คืออะไรคะ หนึ่งส่วนสอง เป็นไปตามค่าที่เราแสดงไว้ในตารางนะคะ คอส สามสิบ องศา ชิดฉากก็รูทสามส่วนสอง ก็เป็นไปตามค่าที่เราพิจารณาในตาราง แล้วสุดท้ายก็คือแทน สามสิบ องศา แทน สามสิบ องศาก็แน่นอนก็คืออะไรคะ ข้ามชิดคือ หนึ่งส่วนรูทสาม หรือรูทสามส่วนสามนั่นเองก็แล้วแต่เวลาที่เรานำไปใช้นะคะ ขึ้นอยู่กับบริบทเวลาที่เรานำไปใช้ว่าเราต้องการจะให้ส่วนติดรากหรือส่วนไม่ติดรากนะคะ ก็ นำไปใช้ให้ถูกต้องนะคะ นำไปใช้ให้ถูกต้อง แล้วทีนี้ในส่วนของอัตราส่วนโคเซกเซกคอตนั้นพวกเราก็พิจารณาเองนะคะ แล้วในที่นี้นะคะ ต่อไปนะคะ ครูจะให้พวกเราพิจารณาค่าของไซน์หกสิบ องศาค่ะ เปลี่ยนมุมในรูปเดียวกัน แต่ยังคงพิจารณาในรูปเดียวกัน จริงไหมคะ แต่ยังคงพิจารณาในรูปเดียวกัน ดังนั้นไซน์หกสิบ องศา ตรงนี้เราก็สามารถที่จะ ปรับชื่อ อ้าว ครูจะให้สี สีอะไรดี สีแจ่มๆเลยแล้วกัน ถ้าเราพิจารณาที่มุม หกสิบ องศา เราก็จะเรียกด้านนี้ว่าข้าม ด้านนี้ก็ยังคงเป็นฉากเหมือนเดิม ด้านนี้จะเรียกว่าชิด โอเคไหมคะ โอเคเนาะ อ้าว ทีนี้ไซน์หกสิบ องศา มีค่าเท่าไหร่คะ ดูรูป ไซน์ข้ามฉากใช่ไหมคะ ก็เลยเป็นรูทสามส่วนสอง คอสหกสิบ องศา คอสชิดฉาก ดูรูปสีชมพู ชิดฉากก็คือหนึ่งส่วนสอง ทีนี้แทนหกสิบ องศา ก็จะเป็นอะไรคะ แทนหกสิบ องศา ข้าม ชิด ข้ามชิดก็คือรูทสามนะคะ รูทสามโอเคเนาะ เอาเอาครูก็จะหลงสาวเลยรูทสามรูทสามส่วนหนึ่งโอเคไหมคะ ข้ามชิดรูทสามส่วนหนึ่งทีนี้โอ้โห ยาวเลยนะคะยาวเลย พวกเราพิจารณาดู เดี๋ยวครูเขียนตัวเลขให้มันดูชัดเจนหน่อยเนาะ ระหว่างมุมสามสิบองศากับมุมหกสิบองศาเกิดอะไรขึ้นคะดูค่าของมัน ดูค่าของมัน ดูค่าของมันค่ะ เราจะเห็นว่า เราจะเห็นว่าค่าของไซน์สามสิบองศามันมีค่าเท่ากับคอสหกสิบองศา แล้วคอสสามสิบองศาจะมีค่าเท่ากับไซน์หกสิบองศา จึงเป็นที่มาที่พวกเราต้องจำไว้ว่านะคะจำไว้ว่าในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆโอเคไหมคะเอาดูนะสมมุตินะครูวาดสามเหลี่ยมขึ้นมาอีกสักรูปหนึ่ง สามเหลี่ยมมุมฉากใดๆนะคะ นี่สามเหลี่ยมมุมฉากใดๆสมมติครูให้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก A B C สามเหลี่ยมมุมฉากใดๆนี้นะคะจะได้ข้อสรุปว่า จะได้ข้อสรุปว่า ไซน์ ของมุมในที่นี้มีมุม A กับมุม C จริงไหมคะที่ไม่เป็นมุมฉากไซน์ของมุม A จะเท่ากับคอสของมุม C แล้วไซน์คอสของมุม คอสของมุม A จะเท่ากับไซน์ของมุม C โอเคไหมคะจำไว้ด้วยนะคะตรงนี้เนาะ จำแล้วก็นำไปใช้ ให้เหมาะสมในเนื้อหาต่อไปนะคะในเนื้อหาต่อไป ดังนั้นตรงนี้ก็เป็นงานของพวกเราอีกชิ้นหนึ่งคือฟังดีๆนะคะฟังที่ครูพูดนะ ให้นักเรียน ให้นักเรียน สร้างสามเหลี่ยมสองรูปนี้นะคะสร้างสามเหลี่ยมสองรูปนี้พร้อมกับกำหนดขนาดของมุม และ ความยาวของด้านตามที่ครูอธิบายให้พวกเราฟังนี้นะคะตามที่ครูอธิบายฟังนี้ก็คือมุม สี่สิบห้า องศา สามสิบ องศา หกสิบ องศา นะคะ ใส่กระดาษ เอ สี่ นะคะเขียนตัวตัวโต ทำให้มันพอดีกับกระดาษ เมื่อวาดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่กำหนดขนาดของมุม สี่สิบห้า องศา สามสิบ องศา หกสิบ องศานี้แล้ว ก็ให้นักเรียน เขียนฟังก์ชันตรีโกณมิติ เหมือนที่ครูแสดงให้พวกเราดูเนี่ย เห็นไหมคะ แต่มุม สี่สิบห้า องศานี้ครบทุก ครบทุกฟังก์ชันแล้ว ส่วนมุม สามสิบ องศากับ หกสิบ องศายังไม่ครบทุกฟังก์ชัน ดังนั้นขอให้พวกเราทำต่อให้เรียบร้อยนะคะ ทำใส่ในกระดาษ เอ สี่ ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอน โอเค ครูให้อิสระพวกเราในการ create ชิ้นงาน โอเคไหมคะ ทำเสร็จแล้ว เขียนเสร็จแล้ว ตกแต่งให้สวยงามนะคะ เปิดมาเรียนเจอกันพร้อมกับชิ้นงาน ตัวนี้ถือว่าเป็นชิ้นที่สามแล้วนะคะ ชิ้นที่สามแล้วเนาะ ชิ้นที่สามแล้ว โอเคนะคะ มีข้อสงสัยทักถาม หรือต้องการให้ครูอธิบายเพิ่มเติมก็ทักแชทมาบอกได้นะคะ สำหรับค่าของฟังก์ชัน พูดถึงค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติ สำหรับมุมหลักๆ ก็มีเพียง สาม อี พี นี้แหละนะคะ พบกันอีก อี พี หน้า พวกเราเห็นหัวข้อแวบๆเมื่อกี้นะคะ อาจจะเป็นวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ที่ครูจะส่งคลิปให้ หรืออาจจะเป็นคืนนี้ที่ครูจะส่งคลิปให้นะคะ ก็ขอให้พวกเราตั้งใจนะคะ แล้วก็ฟังดูนะคะ คลิปที่ครูตั้งใจทำให้นะคะ มีข้อสงสัยใดรีบถาม โอเคไหมคะ พบกัน อี พี หน้าค่ะ